ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิกนะครับ ประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงนะครับ ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้ไพ่องค์พ่อพระศิวะมหาเทพมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบา เราจะเน้นเฉพาะเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะครับ เอาละ ชาวราศีพิจิกนะครับนะดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณคือดาวพฤหัสบดีนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยจะโสภาสักเท่าไหร่นะครับนะเนื่องจากว่าดาวการเงินของคุณเนี่ยตกภพมรณะนะครับนะคำว่ามรณะนี่มันแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจเนาะนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับมาจากราศีธนูเราจะเรียกว่ากระดุมพระไปสถิตอยู่ในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพมรณะมรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังนะครับนะกระดุมพระมรณะเอาละเสียหายแล้วถึงได้เงินอ่าเช่นได้มรดกนะครับได้จากประกันได้จากการตกเบิกนะครับได้จากเงินที่แบบ เขาเรียกไงบางทีทะเลาะกันอะ ทวงเงินกันเงี้ยตัด ญาติขาดมิตรตัดอะไรกันไปเลยนะแต่ได้เงินนะ แต่มันต้องเลิกคบกันก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยู่ที่พื้นดวงเดิมของคุณเนี่ยจะมาขยายนะครับแต่ภาพรวมเนี่ยมันสามารถออกได้ว่าการที่ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณไปตกมรณะมันมีเกณฑ์ที่เงินเนี่ยนะครับมันจะได้จากทุกขลาภส่วนหนึ่ง นะครับมันมีเกณฑ์ที่เงินคุณจะหมดไปกับการรักษารักษาตัวคุณตัวเองรักษาคนในบ้านคนในครอบครัวหรือเอาไปให้เพื่อนฝูงหรืออะไรก็สุดแท้แต่นะถูกเบียดบงเผ็ดเบียนถูกยืมถูกอะไรมันมีโอกาสออกได้หมดนะครับเงินหล่นหายเงินอะไรออกได้หมดนะครับคือมันมีเหตุให้ต้องเสียเงินเอาอย่างนี้แล้วกัน นะแต่มันหนักเบาอยู่ที่พื้นดวงเดิมของคุณจะเป็นการขยายแต่ดาวจรบอกเลยว่าการเงินตกมรณะสิ่งที่เราต้องต้องควรทำเพราะเราเป็นคนที่รู้ดวงนะเพราะเราไม่ได้มีโอกาสมาดูดวงดูคลิปเนี่ย เราก็ต้องมีการวางแผนเรื่องของการเงินนะบางคนก็ มีประสบการณ์ก็จะแปรสภาพเช่นเอาเงินเข้าแบงก์เอาเงินเข้าแบงก์ที่มันถอนออกยากนะเวลาใครมา ยืมเงินก็บอกว่าเงินอยู่ในแบงก์ถอนไม่ได้ต้องใช้เวลาสามวันห้าวันนะหรือบางคนแบบขั้นเทพเลยเอาเงินเข้าพอร์ตไปเลยนะเอาเงินเข้าพอร์ตแบบไว้เล่นหุ้นไว้อะไรอะไรก็ว่ากันไปนะอันนั้นน่ะหลายวันพอจะถอนออกได้ถ้าถ้าเป็นพอร์ตที่ตามเซตนะแต่ถ้าเป็นพอร์ตแบบอย่างอื่นก็อาจจะถอนได้ไวนะครับเขาเรียกมีการแปรสภาพเกี่ยวเรื่องของการเงินนะแต่ที่แน่ๆ นะครับจะคอยแนะนำเสมอเมื่อดาวเจ้าเรือนการเงินตกมรณะ นะครับและเป็นมรณะแบบดาวพฤหัสด้วย นะครับ ดาวพฤหัสเป็นดาวปัญญาเป็นดาวความรู้ เมื่อดาวเจ้าเรือนการเงินตกมรณะก็แสดงว่าเงินตกมรณะแบบขาดความรู้เช่นคนมาแนะนำให้ลงทุนนะใช้ระบบไว้ใจเธออาจจะเป็นญาติพี่น้องอาจจะเป็นเพื่อนฝูงหรืออะไรฉันไว้ใจเธอฉันให้เงินเธอไปลงทุนและเธอก็เชิดไปหรือเธอไปทำเจ๊งหรือเธอไปทำพังนะเราก็พูดอะไรไม่ได้เพราะว่าเราขาดการไต่ตรองความโลภบังตาทำให้เราเสียเงินเสียทองอันนี้สำหรับบางคนไม่ใช่ว่าพิจิตทุกคนนะอันนี้แค่จะยกตัวอย่างให้ฟังว่าเวลาดาวพฤหัสบดีตกภพมรณะทำให้การตัดสินใจของเราเนี่ยลดน้อยถอยลงทำให้การตัดสินใจของเราเนี่ยนะครับมันถูกคำว่าเกรงใจเข้ามาเกี่ยวข้องบางทีเห็นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เห็นเป็นคนที่น่านับถือมีหน้าที่การงานดี นะมันก็จะถูกหลอกถูกหลอกซ้ำถูกหลอกซากอันนี้ต้องระมัดระวังเอาเป็นว่าดาวเจ้าเรือนการเงินคุณไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องมีสติมากๆนะครับในการใช้เงินใช้ทองถ้าเป็นไปได้ก็นะครับปางห้ามญาติทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคนมายืมไม่ว่าเราจะจับจ่ายใช้สอยไม่ว่าเราจะซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่น นะช่วงที่ดาวจะการเงินตกมรณะไม่ควรอ่ะอย่างนี้ละกันนะครับนะอ่ะแล้วเรามาดูนะว่าไพ่องค์พ่อพระศิวะอยากจะแนะนำเรื่องนี้ยังไงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินในเมื่อมันเสียแล้วเนี่ยทำยังไงถึงมันจะดี โอเคโอ้โหไพ่ไฟออกเยอะแยะไปหมดเลยนะ <laughs> อันนี้คือแบบสุดยอดอ่ะเจ็ดสามหรือดาวพระเสาร์กับดาวพระอังคารคู่นี้เป็นคู่ศัตรูอาฆาตอันดับหนึ่ง ในบรรดาไพ่ร้อยใบสามเจ็ดหรือเจ็ดสามเป็นไพ่ที่น่ากลัวที่สุด นั่นก็หมายความว่ามาเตือนเจ้าชะตาว่าการเงินการทองคุณมีเกณฑ์ล่มสลาย การเงินการทองคุณมีเกณฑ์เสียหายการเงินการทองคุณมีเกณฑ์ที่จะถูกคนมาเบียดเบียนนะครับขโมย นะครับบังคับขู่เข็นเอา นะอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับอันนี้ก็คือเอ่อไม่ได้ไม่ได้พูดให้กลัวหรืออะไรประมาณนี้นะ พูดให้ระวัง ตราบใดที่เรายังมีสติ นะครับไม่ประมาทเลินเล่อไม่วางเงินไว้สเปะสปะในบ้านญาติมาอะไรหยิบไปเพื่อนหยิบไปอะไรเงี้ย เอาเงินเข้าเซฟให้ดีเอาอะไรให้ดีเพราะมันมีเกณฑ์ที่จะถูกคนเบียดเบียนนะครับนะอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับทีนี้จะใครล่ะจะมาเบียดเบียนคุณ ใครจะมาเบียดเบียนคุณนะครับคุณก็ดูว่าดาวเสาร์เนี่ยมาจากไหน ปรากฏว่าดาวเสาร์เนี่ยท่านมาจากเจ้าเรือนในราศีมังกร เราเรียกว่าภพสหชะเพื่อนนะเพื่อนเอาแล้วเพื่อนแล้ว คนสนิทคนใกล้ชิดสังคมคนหมู่มาก รวมทั้งมิจจี้มิจฉาชีพมิจอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสแล้ว นะเจ็ดมาแล้ว นะอ่ะต่อไปอังคารมาจากตัวคุณ มาจากตัวคุณด้วยนะครับเรื่องอะไรเรื่องสุขภาพ นะครับการเงินคุณอาจจะหมดไปกับการรักษาตัวหรืออะไรก็ประมาณนี้อันนี้อันนี้ก็คือมันช่วยไม่ได้มันเป็นเรื่องที่ถ้าเรื่องสุขภาพยังไงมันก็ต้องดูแลตัวเองอาจจะซื้อยานู่นนี่นั่นกินอันนี้ส่วนหนึ่ง นะแต่ที่มันมันไม่ค่อยโอเคคืออีภพเรือนหนึ่งเนี่ยท่านมาจากเรือนอริ นะ มันมาจากหนี้สินนะครับการเงินคุณเนี่ยหมดไปกับการหนี้สินอ่ะถ้าหนี้สินที่มันเป็นหนี้สินที่มันไม่ใช่นอกระบบไม่ใช่หมวกกันน็อกไม่ใช่อะไรประมาณนี้มันก็ยังเคลียร์ได้อะไรได้เป็นตามกฎหมายแต่ถ้าเป็นลักษณะของพวกหมวกกันน็อกก็ต้องคุยกันดีๆนะเอ่อมีทรัพย์สินเงินทองเงินตาอะไรยังไงก็นะครับไป คือถ้าบรรดาหนี้ทั้งหมดนะถ้าหนี้ในระบบอ่ะคุณแช่ไว้ได้เต็มที่ก็ฟ้องเฟิ้งอะไรกันไปก็ใช้เวลานาน แต่นอกระบบนี่คือทุบดอกเบี้ยลอยบวกขึ้นเรื่อยๆควรที่จะหาเงินไปเคลียร์เรื่องหนี้นอกระบบให้ดีที่สุด นะทำอะไรยังไงก็ได้นะเอาไปเคลียร์ให้หมดจะยืมเพื่อนยืมฝูงขายหลักทรัพย์หรืออะไรก็ก็ได้นะครับอันนี้คือจะเป็นการแก้ไขปัญหาการที่เราได้เจ็ดสามมันแปล มันแปลว่ามันไม่มีเหตุผลแล้วมันไม่คุยกันแล้วนะครับเขาเรียกมันทุบกันให้น่วมแล้วถ้าเปรียบนะเออคือหักตรรกะเหตุผลอะไรมันคุยกันไม่ได้แล้วได้เจ็ดสามนี่คือมันทุบกันอย่างเดียวพิฉะนั้นแล้วคุณเองก็ต้องวางแผนให้ดีในเมื่อเรามีโอกาสมาดูดวงล่วงหน้าแล้วเนี่ยนะครับก็ลองดูว่าเราจะมีวิธีการอะไรยังไงเกี่ยวเรื่องของการเงินนะไพ่ก็มาขยายประมาณนี้นะอ่ะต่อไปครับเรื่องของคู่ครองเรื่องของคู่ครองดีครับ นะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนี่คู่ครองดีมากๆเลยด้วยความที่อะไรรู้ไหมด้วยความที่ดาวเจ้าเรือนคู่ครองคือดาวศุกร์ ดาวศุกร์ของคุณเนี่ยไปสถิตอยู่ในราศีกรกฎเขาเรียกไปอยู่ในภพเรือนที่ดีที่สุดเราเรียกว่าปัตตนิไปอยู่ในภพของสุภะ นะสุภะแปลว่าความเจริญก้าวหน้าอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือนะถ้าตัวของคุณเองเนี่ยเป็นคนที่อาจจะเป็นผู้หญิงอายุน้อยกว่าผู้ชายผู้ชายอาจจะอายุมากกว่าเขาจะมีความหวังดีคุณเขาอาจจะหางานหาอาชีพให้คุณเรียนเสริมทำเล็บทำผมเอ่อเสริมสวยหรือเปิดร้านอาหารหรือไปเรียนศาสตร์อะไรยังไงเบอร์กาลงเบอร์ก็เลยคือเขาหวังดีกับคุณเนี่ย เขาอยากให้คุณมีอาชีพ อยากให้มีอาชีพอยากให้ไปเรียนต่ออยากให้ไปทำนู่นทำนี่ นะเขาจะมีความหวังดีปรารถนาดีให้คุณนะด้วยความที่ดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปสู่พระเนี่ยอันนี้มีความปรารถนาดีแล้ว ด้วยดาวศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชคเนี่ยคือเขาให้เขาก็ให้แบบเต็มที่นะอันนี้คือในมุมดีนะในการที่คุณแบบได้คู่ที่ดีนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะได้คนที่ดูแล take care ใส่ใจทำให้คุณมีความรู้สึกที่ดีสำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วเลิกลากันไปก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นลมหวนมาขอโอกาสขอคบกันใหม่ขออะไรประมาณนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับด้วยดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณเดินเดินดีทำให้คุณสมหวังเกี่ยวเรื่องของความรักและกันประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าไพ่องค์พ่อพระศิวะจะแนะนำเรื่องคู่ยังไง ศรัทธาความเชื่อต้องมีนะครับขึ้นต้นด้วยดาวพระเกตแสงสว่างคือความหวังนะครับนะความหวังนะครับก้มหน้าอธิษฐานนะครับ ไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความหวัง บ่งบอกถึงโอกาสนะครับนะดาวพระเกตุเป็นดาวก๊กวิญญาณเป็นดาวความเชื่อนะครับเป็นดาววิญญาณธาตุนะครับนะนั่นก็หมายความว่าศรัทธาความเชื่อจะช่วยเราคุณส่วนหนึ่ง นะครับดาวพุธเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นภพเรือนที่ดีเขาเรียกเป็นเรือนในราศีกัน เราจะเรียกว่าภพมรณะเออโทษทีในราศีกันเนี่ยเราจะเรียกว่าภพลาภะอ่าอันนี้เป็นภพเรือนที่ดีนะในราศีเมถุนเราถึงจะเรียกว่าภพมรณะที่แปลว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับนะเอาละนะครับในเรื่องของความรักเรื่องของอะไรประมาณนี้นะการที่เราได้ไพ่เก้าสี่เนี่ยก็ให้เราเชื่อเซนส์เราว่าคนที่เข้ามานะครับนะเขามีความจริงใจกับเรามากน้อยที่ไหนนะครับนะแต่เราต้องเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบคำว่าได้เปรียบเพราะอะไรเพราะดาวพุธที่มาจากเจ้าเรือนลาภะเป็นตัวเป็นเกณฑ์วัดว่าคนที่เข้ามาดีหรือไม่ดีถ้าเข้ามาแล้วเอาเงินเอาทองทรัพย์สินเอาสิ่งดีๆดูแลให้แขกอันนี้คบได้ แต่ถ้าเกิดเข้ามาตัวเองขอเงินขอทองขออะไรอันนี้คือคบไม่ได้ต้องเลิก มาจากภพมรณะแทนและแทนที่จะมาจากราศีกันลาภะมาจากภพเรือนที่ดีที่ที่เราจะเป็นผู้ที่ได้รับแต่สิ่งดีๆกลายเป็นว่ามีดาวพุธ อ่าเป็นกาลกินีหรือดาวศุกร์ปีนี้เป็นกาลกินีนะอ่าเอาเป็น ถ้าเกิดท่านใดมีดาวศุกร์เป็นกาลกินี นะก็คือดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ย มีเกณฑ์ที่ดาวพุธตรงนี้นะครับจะมาจากเรือนมรณะที่แปลว่าความโศกโศกเสียใจแปลว่าเสียลาภเสียผลเสียอะไรประมาณนี้ให้กับคู่คู่ค้าหรือคู่สัญญาก็เช็คง่ายๆนะก็คือให้คุณเชื่อเซนส์ตัวเองว่าคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ย นะครับเขาดูแล support ดูแลอะไรยังไงเราดีไหมนะครับคุณค่อยตัดสินใจถ้าเกิดคนไหนให้คุณคุณคบถ้าคนไหนไม่ให้คุณคุณก็ไซโยนาระนะครับตัวใครตัวมันประมาณนี้นะจ๊ะอ่ะต่อไปครับสุดท้ายเป็นเรื่องของการงาน นะการงานก็ต้องบอกว่าสุดยอดเลยนะครับดีงามสุดๆนะครับด้วยความที่นะครับดาวพระอาทิตย์นะครับกลับบ้านตัวเองในรอบหนึ่งปีนะครับดาวพระอาทิตย์ใช้เวลาโคจรหนึ่งราศีก็คือสามสิบวันนะครับก็คือสามสิบองศานั่นแหละไม่มีการเดินหน้าถอยหลังสามารถคำนวณได้เลยนะครับเดินเป๊ะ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 เลยนะฮะนะครับทีนี้เนี่ยดาวพระอาทิตย์ ท่านมาเป็นเกษตราธิบดีเกษตรแปลว่ามั่นคงถาวรแสดงว่าเรื่องของการงานคุณมีเกณฑ์ที่จะมั่นคงถาวรนะครับไปสัมภาษณ์งานไปอะไรก็มีเกณฑ์ที่เขาจะ นัดหมายให้ไปทำงานวันไหนอะไรยังไงก็มีการตกลงอะไรประมาณนี้นะนะครับเรื่องการงานเป็นเกษตรคุณมีความชำนาญการมีความถนัดมีความสุขในการทำงานในลักษณะต่างๆนะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับชาวราศีนะครับพิจิกเรื่องของการงานคุณไม่มีปัญหานะครับถึงมีปัญหาก็สามารถเคลียร์ได้นั่นเองนะก็ยินดีด้วยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่องค์พ่อพระศิวะจะแนะนำเกี่ยวเรื่องของอ่าการงานให้ชาวราศีพิจิกยังไง นะครับนะอ่ะเจ็ดหนึ่งนะครับนะหรือดาวพระเสาร์อาทิตย์นะมือก็ห้ามและปางห้ามยากอะไรที่ทำให้ตัวเองลำบากอะไรที่ทำให้ตัวเองเสียหาย อะไรที่ทำให้ตัวเองยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นก็หยุดซะนะครับนะเนื้อไม่กินเอากระดูกมาแฝงคอก็ไม่ควร นะครับไพ่มาเตือนนะครับเราทำงานทำอะไรเราทำไปนะครับอะไรที่มันเป็นจุดเสี่ยงอะไรที่มันเป็นจุดที่ทำให้เราวิบัติหรืออะไรที่ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจ นะครับต้อง ห้าสิบ ห้าสิบ ให้หลบให้หลีกให้เลี่ยงนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยนะครับในเมื่อดาวเจ้าเรือนการงานของคุณดีเนี่ยแล้วไพ่ไพ่ถือเป็นไพ่แห่งความร้อนแรงด้วยนะคุณได้คู่ธาตุไฟนะครับให้ผลถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะรุนแรงรวดเร็วนะครับและดาวพระอาทิตย์ตอนนี้ของคุณอยู่ราศีสิงห์เป็นธาตุไฟคุณได้คู่เสาร์อาทิตย์เป็นอสีติธาตุอยู่ในราศีของคุณด้วยในราศีสิงห์เนี่ยเลยส่งผลให้เรื่องของการงานคุณจะดังเป็นพลุแตกนะครับนะคุณจะแบบอารมณ์ประมาณแบบว่าช่วงชัชวาเหมือนเราแหงนมองท้องฟ้านะครับแล้วพลุเต็มท้องฟ้าเลยนะครับนะนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าคุณมีงานมีโปรเจกต์มีโปรแกรมหรือมีอะไรก็มีโปรเจกต์อะไรก็ว่ากันไปนะคุณมีเกณฑ์ที่สำเร็จแบบโชติช่วงชัชวาลนะขอให้คุณตั้งใจเต็มที่เลยนะแต่ก็ต้องเช็คนิดนึงว่านะครับคุณจะมีปัญหาอะไรยังไงบ้างไหมนะครับนะเนื่องจากว่าดาวเสาร์ดาวอาทิตย์ไม่ได้มาจากภพเสียเรือนเสียสำหรับคุณเลยยิ่งส่งผลให้คุณเจริญก้าวหน้านะครับชาวราศีพิจิกนะครับให้เน้นในเรื่องของ connection การติดต่อเพราะดาวเสาร์ท่านมาจากเจ้าเรือนสหชะนะครับนะติดต่อเรื่องอะไรติดต่อเรื่องอาทิตย์อาทิตย์เป็นดาวเกียรติเป็นดาวเกียรติยศเป็นดาวหัวหน้างานเป็นดาวเจ้าของบริษัทนะครับนะมาจากเรือนการงานก็แสดงว่านะครับการที่คุณได้เจ็ดหนึ่งเนี่ยคุณจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของการติดต่อกับเจ้าของธุรกิจนะดีลงานกันทำงานกันนะได้รับการไว้วางใจทำให้คุณประสบผลสำเร็จถือว่าเป็นวีคที่คุณโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการงานมากๆขอให้คุณตั้งใจนะครับมีความเพียรพยายามมีความกระตือรือร้นมีความทะเยอทะยานนะครับเพื่อให้คุณประสบผลสำเร็จในเรื่องของการงานคุณมีโอกาสได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งนะครับคุณมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จเรื่องของการงานแบบปังปุริเยเปรุยังเกิดจากความตั้งใจของคุณเกิดจากความกระตือรือร้นของคุณ เกิดจากความทุ่มเทของคุณอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับนะอ่ะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับนะที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอเข้ามาอภัยด้วยนะท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามท่านใดสนใจไพ่องค์พ่อพระศิวะมหาเทพก็ติดต่อได้ตามไลน์หรือ ตรงตะกร้าก็ได้นะครับนะอ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ